อยู่ใกล้คนหล่อขนาดนี้ถึงกับนั่งไม่เป็นเลยนะคะ <laughs> คุณหลิวคะ
ค่ะ
ไหนๆก็อยู่กันบนเวทีครบถ้วนกันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้คุณหลิวนะคะ แนะนำนิดหนึ่งว่ารักแห่งสีลมว่าแค่ชื่อก็ ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ที่มาที่ไปมันยังไงคะ
จริงๆอยากจะถามแฟนๆทุกท่านกับ partner ด้วยว่าเมื่อกี้ที่ รำของน้องภูมิกับน้องอัพนะคะ
ค่ะ การแสดง
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โตเต้นเมื่อกี้
<laughs> 刚才他们跳的舞，你们觉得怎么样？
ที่น้องอัพน้องภูมิ เดี๋ยวนะ มันมีท่าหนึ่งอะอะไรอะแขนน่ะ ดึงแขนขึ้นมาข้างบนแล้วทำอะไรนะ ลูบลงไปค่ะ ใครถูกใจช็อตนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมจ๊ะ
โอเค โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ จริงๆ ที่ไปที่มาของเรื่องนี้นะคะ คือเรื่องนี้เป็น original content ของYYDS Entertainment ของเราด้วย ซึ่งพล็อตเรื่องนะคะ คือว่าเกิดจากชีวิตจริงของเพื่อนของหลิวเอง
ของคุณหลิวเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เขียนขึ้นมาเป็นพล็อตเรื่อง
อ๋อ
แล้วก็คือจริง ๆ เรื่องนี้นะคะ จริง ๆ ไม่อยาก spoil เยอะ แต่ว่าก็อยากเล่านิดนึง
ก็อยาก spoil นิดนึงแหละ
เพราะว่าจริงๆ เมื่อกี้ที่น้องสองคนเต้นน่ะ มันก็คืออาจจะเป็นฉากอันหนึ่งที่ในบทของเราด้วยใช่ไหมคะพี่แบบ
ได้พี่หลิวเล่าไปเลยถ้าอันไหน spoil เดี๋ยวพี่ห้ามเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกไว้ก่อน
โอเค
คอยห้ามไหมนะคุณเป๊ปซี่คะ
โอเค จริงๆ คือเรื่องนี้คือเราจะพูดถึงว่าพระนายสองคนก็คือเป็นตำรวจกับที่ว่าบาร์โฮส
เป็นบาร์โฮสคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ตำรวจกับบาร์โฮส
ตำรวจคนหนึ่ง
ตำรวจกับบาร์โฮสเขามาลูบๆคลำๆกันได้ยังไงคะ
จริงๆสองคนก็คือเป็นแสงสว่างให้ซึ่งกันและกัน
ว้า
ที่เมื่อที่พวกเขาตกในมืดมนนะคะ
อ๋อแบบว่าชีวิตยากลำบาก
แล้วก็คือว่า ใช่แล้วคือว่าคือพากันฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆก็คือแค่นี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> แล้วก็มันก็จะเกิดเรื่องราวต่างๆมันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ทำไมเลือกที่สีลม
อ๋อ
อาจจะเรา ทั่วโลกเลยค่ะ เราจะรู้ว่าคือสีลมสวยส่งสีลมคือยังไงเนาะก็จะรู้เลยว่าคือเรื่องนี้มีจะบอกเลยว่าคือไม่ใช่ตักนะ
เออ อืม
มันจะมีดราม่าที่ทำให้เราร้องไห้ แล้วคือมีความอบอุ่น ความรักที่น่ารักของสองคน
อืม
ต้องติดตามเลยค่ะ
แล้วทำไมจะต้องเป็นคนแบบว่าคนคู่นี้ด้วยคะทำไมต้องเป็นอัพภูมิที่สีลมด้วยคะ
จริงๆต้องบอกว่าคือน้องสองคนเคยเล่นเรื่องกับเราเรื่องหนึ่งใช่ไหมแฟนๆรู้ไหมคะเรื่องไหนคะ โอเค ก็คือ My Stay in 职业替身ของเราเนาะ
ค่ะ
น้องๆสองคนเขามีศักยภาพที่สูงมาก
เก่งมาก
แล้วก็รวมถึงครั้งนี้เนาะแล้วคือว่าเราก็ได้พี่เป๊ปซี่ผู้กำกับที่ใน My Stay in ของเรามาร่วมมือกับเราอีกครั้งหนึ่ง เราเชื่อว่าไม่ว่าคือpotential ของน้องสองคนแล้วก็คือว่าคือ ฝีมือที่ว่ากำกับของพี่แบบด้วย เราจะทำเรื่องนี้เป็นผลงานที่ดีเด็ดมากที่มอบให้แฟนๆทุกท่านเลยค่ะ
อืมนี่แฟนๆนะก็รอแล้วก็คงจะต้องขอบคุณอินไซต์มากที่ทำให้มีผลงานของพี่เป๊ปซี่ด้วยมีผลงานแบบนี้ออกมาถามอัพภูมิหน่อยแฟนๆรอนานขนาดนี้แล้วเนี่ยได้กลับมาร่วมงานกัน因为他们等了很久
对。
非常想念你们那今天觉得怎么样就又合作了นะได้มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็จริงๆ ดีใจครับดีใจที่ได้ถ่ายทำซีรีส์ร่วมกัน แต่จริงๆแล้วอ่ะการทำงานของเราพวกเราทำงานด้วยกันมาตลอดอยู่แล้วครับอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมาเป็น part ของ ได้มาเล่นซีรีส์ก็รู้สึกว่าเหมือนพวกเรามีไฟเนาะแบบว่าในการแบบว่าเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆชอบอาชีพนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวบทก็มีความท้าทายนะครับทั้งตัวแบบว่า ตำรวจกับบาร์โฮสอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นความเชื่อมโยงยังไงนะที่ทำให้สองตัวละครนี้แบบมาอยู่ร่วมกัน แล้วก็มีเรื่องต่างๆอีกมากมายครับดีใจมากครับ
อืมฝั่งนี้ล่ะคะตื่นเต้นดีใจยังไงมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแล้วก็ดีใจที่ทาง Insight ได้ให้โอกาสพวกเราอีกครั้งด้วยเหมือนกันครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Insight ด้วยนะครับผม
นะครับ
แล้วก็คือ
อืม
เราเจอกันครั้งแรกในฐานะนักแสดงเนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะได้กลับมาเป็นนักแสดงด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็
อืม
ดีใจมากๆครับตื่นเต้นมากๆแล้วก็ช่วงนี้ก็พยายามเตรียมตัวกันอย่าง
อืม
สุดๆอยู่เหมือนกันครับ
เดี๋ยวนะขอถามนิดนึงแทนแฟนๆเมื่อกี้แต่แฟนไม่ต้องถามให้แฟนๆเดาไหมคะ มีแค่ตำรวจกับบาร์โฮสใครน่าจะเป็นตำรวจนะคะ ดูเมื่อกี้รู้ไหมเอางี้ต้องถามให้ถูกต้องคือใครน่าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเด็ก host เหรอ
ต้องใช้คำว่าอยากให้ใครเป็นใครดีกว่า
อ่ะ ยังไงคะพี่เป๊ปซี่
มีใครอยากให้แบบพี่อัพเป็นบาร์โฮสไหม ขอเสียงหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมีเสียง ถ้ากรี๊ดดังเดี๋ยวจะได้ให้โชว์ skill
ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ อ่ะแล้วถ้าเกิดพี่ภูมิเป็นบาร์โฮสอะ
พอๆกัน
พอๆกัน
ที่โชว์มาเมื่อกี้จะหลอกคนดูทั้งหมดเลยก็ได้
งั้นเดี๋ยวให้เป่ายิงฉุบกันอีกที
คือเลือกบทกันแบบนี้เลย
อ๋อคือยังไม่ได้เลือกบทเลย
เรายังไม่ได้เลือกให้เป่ายิงฉุบ
ไม่แต่ว่าเป็นตำรวจกับบาร์โฮสเพราะว่าต้องทำการบ้านหนักเหมือนกันนะสองคนแบบว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับอัพภูมิครับ
ความจริงก็เตรียมตัวกันเยอะอยู่ครับผมก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตนะ <laughs> เพราะว่า
อ๋อ
skill ที่ต้องใช้อ่ะมันแตกต่างกันมากเลย
อืม อืม
แบบว่าอย่างตัวภูมิเองเงี้ยเขาก็จะมีนี่เราพูดได้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็นใคร
ได้นะ
อ๋อได้ได้
คุมเกมนะคะพี่เป๊ปซี่
<laughs> อ่ะอย่างภูมิก็จะมี skill ที่แบบว่าเฉพาะตัวของเขาใช่ไหมฮะอย่างตัวผมเองผมก็มี skill เฉพาะตัวของตัวเองเหมือนกันก็เหมือนเราก็ต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือเสน่ห์ของการเป็นนักแสดงมากๆคือมันไม่เคยเหมือนเดิมสักครั้งไม่ว่าจะเป็นบทไหนก็ตามแล้วเรารู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็สนุกทุกครั้งที่ได้เล่น
อืมฝั่งนู้นคิดว่าครั้งนี้หนูเหมือนต่างกับครั้งก่อนๆยังไงบ้างคะบทบาทที่ได้รับ
จริงๆ ครั้งนี้ผมแบบตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าคือเรื่องเต้นเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ไกลตัวมาก แล้วก็แบบโอ้โหต้องแบบว่าเต้นอะไรเงี้ยครับก็แบบ
จริงหรือเปล่า
แต่ตอนตอบพี่มาหนูตอบพี่ว่าหนูเป็น
ใช่ฮะ
main dance ลูก
อ่ะเป็น main dance แต่เกิด
เออแบบเอ๊ะหนูเป็น
ใช่ฮะ
main เต้นไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยนะ
เหรอ ตอนสัมภาษณ์ใช่ไหมเราสัมภาษณ์บอกใครจะบทไหนยังไงอืม
ใช่ คือก็นั่นแหละครับก็ต้องแบบว่าฝึกทางนี้ให้แบบว่ามากขึ้นก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่รู้สึกว่าโอ้ได้เรียนรู้แล้วก็ชอบนะครับ แบบว่ามันสนุกดีครับเป็นอะไรที่ท้าทายครับ ก็นั่นแหละครับก็ประมาณนี้ครับก็ต้อง
เออ
แยกย้ายกันฝึก skill
แยกย้ายกันฝึกฝนฝึกฝน
ฝึกฝนเออ
แต่พอมาแสดงด้วยกันทำไมมันลื่นไหลขนาดนั้นเลยคะคุณคะเออต้องถามผู้กำกับดีไหมคะกดดันไหมคะพี่เป๊ปซี่ ก่อนหน้านี้เรื่องก่อนหน้าโอ้โหประสบความสำเร็จเป็นพลุแตกเลยเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
โอ้มันต้องแยกกันก่อนแล้วว่า คือถ้าบอกว่ากดดันเพราะประสบความสำเร็จครั้งที่แล้วอ่ะไอ้เรื่องนี้ไม่ส่งผลกับพี่เลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไอ้การที่ตอน My Stand In ประสบความสำเร็จเราขอบคุณคนดูด้วยเนาะเราขอบคุณทีมงานเราเสมอ เพราะว่าขอบคุณน้องๆด้วย เพราะว่าเราเชื่อว่าเราทุกคนตั้งใจทำกันดีที่สุดแล้ว จริงๆแล้วตอนประสบความสำเร็จเรื่องนี้สำหรับพี่คือวันที่มัน on air จบนี่พี่ประสบความสำเร็จแล้วเนาะไอ้ที่เหลือนี่คือกำไรแล้วขอบคุณคนดูต่างๆมากมาย ส่วนความกดดันของพี่ฉะนั้นตอนนี้ถามว่ามีไหมมันมีแต่ไม่ใช่กดดันจากความประสบความสำเร็จคราวที่แล้ว แต่มันเป็นการกดดันของชิ้นงานใหม่ที่กำลังจะเริ่ม เพราะเรากำลังจะทำชิ้นใหม่ที่มันสนุกด้วยกันอีกอะมันคือเรื่องใหม่มันคือใช้ skill ของแต่ละคนที่ต้องมาทำงานกับชิ้นนี้ด้วยกันนะตัวพี่เองก็เหมือนกันไม่ใช่แค่น้องที่จะต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะตัวพี่เองพี่ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมโดยเฉพาะบาร์โฮสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยถนัดเลย
พี่ก็ต้องแบบไม่ค่อยถนัดพี่ก็เลยต้องแบบไปตะเวนดูนิดหน่อยเป็นเพราะงานทั้งนั้นเลย
อ๋อขอที่บ้านว่าของาน
เป็นเพราะงานทั้งนั้นเลย
นั่งเงียบๆนี่เราไปกับเขาด้วยไหมคะ
เป็นคนพาพี่ไป
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้ก็คงจะต้องถามท่านผู้กำกับคุณเป๊ปซี่นะคะว่า两位有什么新的什么成长还是新的发现啊ในมุมของผู้กำกับมีบ้างหรือเปล่าแบ่งปันว่าเอ้ยเจออะไรใหม่ๆในตัวเขาหรือว่าได้เห็นเขาพัฒนาเติบโตในมุมไหนบ้างสำหรับเรื่องนี้
โอ้ในเรื่องนี้ทั้งอัพและภูมิต้องพัฒนาสุดๆไปเลยครับ
ในมุมของ
อันนี้คือในเรื่องของการแสดงทั้งหมดแหละค่ะ แล้วก็เรื่องของ skill ด้วย
อืม ครับ
ซึ่งในเรื่องนี้เองอย่างที่พี่หลิวเกริ่นไว้แหละว่าเป็นเรื่องที่แบบแรงบันดาลใจมาจากเพื่อนพี่หลิวใช่ไหม แต่ถ้าย้อนกลับไปพี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพี่หลิวเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พี่ฟัง คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่านะ มีเรื่องอื่นแกเล่าให้ฟัง มีเรื่องอย่างนี้ เรื่องอย่างนี้ เรื่องนี้ค่ะ พี่เป๊ปบอกว่าพี่เป๊ปเลือกเรื่องนี้
ว้าว
เราจิ้มกันอย่างนี้เลย แล้วพอเราเลือกเรื่องนี้ เพราะว่าเราเห็น potential อะไรในเรื่อง พี่เป๊ปเห็นแบบ มันเหมือนเห็นภาพหนังอะพอเรารู้ว่าเราจะทำอะไรปุ๊บเมื่อไหร่อะมันสนุกขึ้นนั้น ขึ้นแบบตลอดเลยอะแล้วเราก็รู้สึกว่า มันยากนะ แต่เราก็เลือกที่จะทำสิ่งนี้กัน ตัวพี่หลิวเองก็เหมือนกัน
อ๋อ
เราคุยกันว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายเลย เราต้องได้นักแสดงที่มันมี talent จริงๆ แล้วพร้อมไปกับเราอะเพราะอย่างที่บอกคนหนึ่งมันเป็นบาร์โฮสเนาะ
อืม
คนหนึ่งเป็นตำรวจ ไม่ได้กดดันใช่ไหมลูก ตอนนี้ความกดดันอยู่ที่หนูแล้วลูก <laughs> ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าสุดท้ายเราจะเห็นอะไรใหม่ๆ และพัฒนาการของน้องสองคนอย่างแน่นอนเนาะ แล้วก็สองคนนี้จะเป็นตัวละครที่ทุกคนจะต้องรัก สำหรับพี่
อุ้ยจบไปหวานน่ารักมากเป็นตัวละครที่คนจะต้องรักแล้วก็มาจากเรื่องจริงด้วยนะคะ是你朋友的故事
ใช่ค่ะ 对对，这个是其实警察和男模的故事，
อืม นั่นน่ะสิ
<laughs> 是一个是一个双向救赎，就是我觉得像咱们中国的阴阳，就是一个人好像是在风城，对吗？一个人是警察，一个在社会上是有很光明的职业，
ใช่ อืม
但是其实他的心里面是非常的悲伤的，他不知道自己怎么走出他的阴影，对吧？另外一个身处就是险境或者说危险，叫做什么？就是非常艰难的生活，但是呢，他心向光明。所以就像咱们中国的阴阳是一个互相救赎的故事，而且发生在我们的四龙。啊，所以的话，因为这个故事呢是来自于我朋友的真实的故事，
อืม อืม
然后就是我跟导演就是其实当时我们在想说接下来我们要做哪一些项目的时候呢，其实我们在讲到这个故事的时候，我们都非常的激动，因为我们觉得，因为当时我有跟PPFC 讲到，就是其实在很多年前的香港电影，其实有一部类似的这样的，然后呢，也让我觉得说，其实关于我朋友的故事，或是在泰国这片土地，其实像这样的爱情故事，其实也是大家向往的，因为
อืม
光明和黑暗，其实谁对谁错，对吧？
ใช่ว้ายคนรู้คำนี้ใครจะไปรู้ว่าความถูกผิดมันอยู่ตรงไหนอะไรเป็นเส้นขีดเดี๋ยวต้องไปตอบกันในเรื่องนี้ใช่ไหมคะพี่เป๊ปคะ
ใช่ค่ะจริงๆอย่างที่บอกแหละว่ามันในความบาร์โฮสในความแสงสีสีลมที่เราเห็นกันน่ะสุดท้ายมันเป็นความรักในที่อโคจรอ่ะภาษาจีนแปลว่าอะไร
อืม อืม
<laughs> อ๋อไม่มีใช่ไหมพี่ขอโทษ
พูดแล้วพูดแล้ว <laughs> แสดงว่าความรักแบบนี้คือความรักมีขีดจำกัดหรือเปล่ามันควรจะเกิดขึ้นที่ไหนอันนี้คงไม่มีใครตอบได้คงจะต้องเป็นคนดูเป็นคนตอบเอง
ถูก
ถูก
เนาะความถูกผิดคืออะไรใครเป็นคนนิยามนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายให้น้องอัพน้องภูมิทิ้งท้ายอะไรให้กับแฟนคลับนิดนึงนะคะ跟大家说几句话吧นะคุณอัพคุณภูมิคะเชิญค่ะ
ใช่
ครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับผมกับ Love of Silom นะครับผมบอกเลยว่าคือเบื้องหลังตอนนี้ก็ทำงานกันหนักหน่วงมากๆจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทางทีมเบื้องหลังด้วยนะครับผมก็ pre-production แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทีมพี่เป๊ปด้วยทั้งทีมคุณหลิวด้วยนะครับผมส่วนเราสองคนก็จะพยายามเต็มที่ครับสัญญาครับ
ครับก็จริงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่โหจากเรื่องเก่าก็จบมาก็เป็นปีนะครับก็ยังแบบว่ารอคอยพวกเรานะครับก็รู้สึกซาบซึ้งตรงนั้นมากเลยนะครับก็เนี่ยแหละครับเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ดีใจมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
因为非常用心了，所以就希望大家多多支持哦。เพราะฉะนั้นวันนี้คงจะต้องขอบคุณน้องอัพน้องภูมิและพี่เป๊ปมากๆเลยนะคะ ขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจแทนการยืนยันว่าจะสนับสนุนสักครั้งได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ